มันต้องลอง
สวัสดีครับเชฟบัสนะครับธวัชชัยอัครวัฒนาครับจาก Top Chef Thailand ซีซั่นหนึ่งครับผม จุดเริ่มต้นของร้านเน้นเนื้อนะครับ เราก็อยากจะพัฒนาอาหารสตรีทฟู้ดนะครับที่ให้มันแบบพรีเมียมมากขึ้นดูดีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเนื้อหมูเองเราก็จะเป็นแบบหมูสไลด์ใช้หมูที่มีคุณภาพนะครับ ส่วนตัวเนื้อเองเนี่ยเราก็จะมีเนื้อหลายหลายสัดส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ brisket เนื้อสันคอ เนื้อวากิวเนื้อต่างๆ มากมายนะครับ เราก็อยากจะทำเมนูตัวสตรีทฟู้ดเนี่ยให้มันมีแบบความหลากหลายกินได้ง่าย สามารถแบบลูกค้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยมากินกันได้ครับผมจุดเด่นของทางร้านเน้นเนื้อนะครับ ก็คือว่าอย่างอย่างชื่อเลยครับเน้นเนื้อก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นแค่เนื้อวัวอย่างเดียวนะครับ เราก็จะเน้นเนื้อหมูด้วย แล้วก็จะคัดเนื้อหมูที่มีคุณภาพดี เอามาสไลด์ให้มันแบบว่ามีความบาง มีความนุ่มความสุกเท่ากันสม่ำเสมอนะครับ รวมถึงเนื้อวัวเองนะครับเราก็เป็นเนื้อวัวนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับในการมาปรุงอาหารครับ สำหรับแนวคิดในการเปิดร้านเน้นเนื้อนะครับ ก็คือเราอยากจะยกระดับเมนูสตรีทนะครับ ก็คือเราอยากทำสตรีทฟู้ดที่มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาแล้วยังจับต้องได้คุณภาพที่ดีนะครับ มีเมนูหลากหลายกินได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือข้าว หรืออาหารทานเล่นก็มีครบเลยครับผมสำหรับเมนูที่มาเน้นเนื้อนะครับ ที่ต้องสั่งเลยนะครับ แน่นอนเลยครับ ก็คือเราจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะครับ มีทั้งน้ำใสน้ำตก มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อครับ แล้วก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็นชามสำหรับหนึ่ง portion หนึ่งคนทานก็มีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีเมนูข้าวต่างๆอีกมากมายนะครับ ทั้งกะเพราทั้งข้าวอบมันเนื้อนะครับ ก็มีให้เลือกเหมือนกันครับสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ เราก็จะมีเมนูหม้อไฟหม่าล่าครับ รวมถึงเมนูหมาหม่าล่าอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหม่าล่า หรือจะเป็นข้าวหน้าหม่าล่าก็มีครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ลองมาชิมร้านเน้นเนื้อดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ ชั้น สี่ โซนโรงหนังนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วเห็นอาหารน่ากินอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาชิมกันดูด้วยนะครับ นอกจากเมนูเนื้อแล้วนะครับ ยังมีเมนูหมูด้วยนะครับ ที่อร่อยไม่แพ้กันเลยครับ